ครับ วันนี้ผมจะมา แบบพาไป แบบเส้นทางที่แบบเป็นขอบสุดโลกของเกมหนอนนะคะผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้คนยังไม่เคยไปนะคะผมนะ ซึ่ง วิธีเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องแบบไปนู่นก่อนเลยเห็นไหมเห็นตรงแผนที่ไหม คือถ้ามันเป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยแสดงว่าแบบให้เราข้ามหนอนไปเลยนะคะผมนะซึ่งเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบตรงกลางนะครับผมนะ และผมเนี่ยต้องแบบนั่นด้วยนะครับซึ่งขอบเนี่ยจะขอบโลกเนี่ยจะ เป็นขอบที่น่าจะสุดยอดแล้วนะ นี่ ซึ่งผมจะ มาดูง่ายๆเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนซึ่งคนเนี่ยจะเห็นว่า ตรงนั้นเนี่ยเห็นไหม ที่ผมแบบ ที่มันเป็นวงกลมนู่นเห็นไหมที่มันเป็นรูปแบบนั่นก็คือผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะให้เราไปที่กัดนี้เลยนะครับผมนะที่แบบ ไปสุดขอบแหละนะ ซึ่งเราต้องห้ามตายนะก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราต้องแบบตายไปเลย <laughs> ซึ่งการไปที่จะไปสุดขอบโลกนี่ก็นานพอสมควรนะเพราะว่าผมต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆและผมต้องตายด้วยครับผมซึ่งมันจะยากมากนะครับในการไปสุดขอบโลกนะ ซึ่งทุกคนเห็นไหมว่าจะเริ่มแบบมีอะไรละนะ ซึ่งไอ้ตรงตัวใหญ่พวกนี้เนี่ยจะกั้นสุดขอบโลกไว้อยู่นะครับผมนะ ให้เราไปที่สุดขอบโลกกันเลยนะ เราต้องผ่านอุปสรรคต่างๆนะผ่านการแบบนั่นบางครั้งทุกคนอาจจะตายก็ได้นะครับผมนี่ไม่ว่ากันนะ สุดขอบโลกแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมทุกคนก็เห็นนะครับนี่เห็นไหมสุดขอบโลกไม่มีอะไรเลยนะ และถ้าเราไปสุดขอบที่ผมบอกนะมันจะเป็นตรงนี้เลยนะครับผม เราไป สักพักหนึ่ง นี่ครับสุดขอบโลกนะ นี่จะเป็นสีเส้นสีแดงๆแบบนี้นะ ซึ่งเราสามารถอยู่ตรงนี้ได้ด้วยแต่ว่าถ้าเราไปใกล้กันไปเราก็จะตายแบบนั้นเลยนะ เห็นไหมครับนี่คือสุดขอบโลกที่ผมจะพาไปนะครับผมนะมันเส้นสีแดงๆนะ ก็ ถ้าใครอยากไปเนี่ยก็จะ นั่นแล้วกันนะครับนะแต่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าบ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ